เดิมทั้งลำน็อตไม่มีขยับ ยาริส 1.5 ปี 2010 แท้ๆครับ ไม่เสียเวลามาดูกันเลยดีกว่า จะบอกว่าคันนี้ก่อนจะรีวิวเนี่ย ผมขออนุญาตบอกก่อนนิดนึง อันนี้ผมยังไม่ได้ cleansing อะไรเลยนะ บอกก่อนนะ อาจจะยังมีฝุ่นเล็กน้อย อันนี้พูดก่อนเลย ยังไม่ได้ cleansing ใดๆทั้งสิ้น มาดูก่อนครับ เชิญครับ มาโอเล่เดินงานเดินของ ฝุ่นต้องบอกก่อนมีบ้างนะครับ นี่ครับ เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับครับ ซ้ายไม่ขยับไปดูตรงกลางดูตรงหน้าเอาให้สบายใจครับ หาไม่ง่ายนะ ผมพูดเลย รถอายุ 10 ปี11 ปี เดิมๆเนี่ยฝาเดิมๆเลยครับ เนี่ยโตโยต้าฝาเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครับ ค้าขายแต่รถสวยครับ รถเน่าขายไม่เป็นครับละอายใจครับมงแม็กทุกอย่างตามนี้ครับ ขอบ 15 ยางดันหลบครับ ต่อครับ นี่ขออนุญาตอ่ะโอเล่แกเข้าไปถ่ายเลย พี่เปิดไว้รอแล้วตามสบาย ไม่แท้ๆ118,400 โลครับ ไม่แท้1,000,000%ครับท้าพิสูจน์ไปเช็คที่ศูนย์ได้ก่อนมาซื้อครับ บอกราคาก่อนด้วยเดี๋ยวลืมครับ 238,000 บาท เอาละนี่สภาพภายในเนาะใจเย็นๆนี่เดี๋ยวผมแกะนี่ดูนี่ครับดูครับดูครับ เดิมไหมครับแกะมันทั้งแถวเลยอ่ะดูครับ ให้ดูแบบนี้เพราะอะไรครับลูกค้าบางคนมาจากต่างจังหวัดมาและมาด้วยความหวังครับนั่นแปลว่าเขาต้องไม่อกหักใจเย็นโอเล่นี่แกถ่ายนี่เลยโอเล่ นี่ปี 10 แท้ครับ เอพิวครับ น็อตไม่มีขยับถ่ายล่างด้วยโอเล่ เอาละไปกันต่อเลยได้ไม่เสียเวลา จริงๆคันนี้ผมจะคลีนซิ่งก่อนแล้วค่อยถ่ายแต่เมื่อวานลงในเพจไปแล้วนะครับว่าวันนี้เจอกัน เราจะทำตามสัญญาครับ แต่ไม่เหมือน บางคนนะครับต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ mark เดิมๆโอเล่แกขับแล้ววะ อ่ะดู mark เดิมๆครับ ไปดูท้ายกัน อย่างที่ผมบอกฝุ่นข้างหลังบอกเลยนะยังพอมีบ้างครับบางทีพอบางคันไป cleansing มาเรียบร้อย คนแม่งหาว่าย้อมแมวครับไม่รู้เอาอะไรนักหนาครับ195 60ขอบ15ครับ ไม้แท้ๆครับของผม ไม่มีกอมงกอไม้อะไรทั้งสิ้นนี่ฝุ่นเขาไม่แต่โชว์ความสวยไอ้เต็นนี่โชว์ฝุ่นดูฝุ่นยังอยู่เพราะยังไม่ได้ cleansing ครับนี่ครับ นี่ครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับ ดูซ้ายแล้วเดี๋ยวขวามันน้อยใจโอเล่จัดเด้ นี่ครับ ดูครับขวาน้อยใจนี่เอาให้ดูนี่มงมาร์กต่างๆอยู่ครบหมด นี่อ่ะเปิดท้ายนี่โอเล่โอเล่นี่ ถ่ายซีนนี่เลยแกถ่ายก้มมานี่ ย้อนกลับมาย้อนกลับมา เห็นไหมไอ้ขาวๆเนี่ย นั่นแหละเนี่ยซีนต่างๆโรงงานอยู่ครบถ้วนหมดครับ นั่นแปลว่าไม่มีโดนจิ้มโดนทิ่มโดนกระแทกใดๆหาเหตุอะไรทั้งนั้นครับ โอเค ผมพูดอย่างนี้กับรถทุกคันที่เต็นท์นะครับ ก่อนมาซื้อครับกันดราม่าครับเพราะหลายๆคนมีความเชื่อว่าผู้ขายที่เป็นเต็นท์รถจะต้องกรอไม้ต้องย้อมแมวท้าพิสูจน์เอาไปเช็คที่ศูนย์ให้สบายใจก่อนมาซื้อครับกันดราม่าครับ ป่ะครับ เช็คก่อนเอาเช็คให้สบายใจครับ มา เชิญครับ มา ถ่ายเบาะอะไรต่างๆตามสบาย เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีก เต็มที่ครับ เอาละ นี่ขออนุญาตครับ เมื่อวานดันไปลงในเพจครับว่าวันนี้จะรีวิว คลีนซิ่งไม่ทันแต่ทำตามสัญญาครับ เห็นไหมเห็นมากปะมันย้อนแสงปะวะ ไม่ย้อนนะโอเค อ่ะต่อโอเล่แกไปตรงที่เหมือนแกขับกลับบ้านอะ ไป นี่ครับนี่คือมุมมองของการจะขับกลับบ้านครับเชิญครับ ถ่ายเลขมงเลขไมล์ต่างๆตามสะดวกคิดง่ายๆครับเหตุผลที่ผมถ่ายเป็นคลิปแบบนี้ครับ นั่นแปลว่าอะไร ถ้ากอไมล์มาอะไรมาไม่โง่ถ่ายเป็นคลิปแบบนี้หรอกครับคิดง่ายๆครับ รถ 238,000 บาท อ่ะต่อมาโอเล่ใจเย็นอ่ะแกยืนสูงก่อนยืนสูงก่อนโอเล่นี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 ่ นี่ ผมแกะให้ดูแบบนี้ทุกคันน่ะ ค้าขาย ผมว่าผมจริงใจอะนะ แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยแพงจังเลยหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ว่ากันอยากได้รถถูกไปซื้อรถคว่ำตายตามหลังสน.ครับที่มันเอามาบิ้วกันนะครับก็แล้วแต่ไม่ว่ากันเฮ้ยไอ้นี่หน่อย อุตส่าห์เปิดนี่แกะดูน็อตเลย ไม่มีขยับ ไม่มีขยับ เฮ้ยแม่ง6 นาทีแล้วโอ้ยไปหน้ารถไปหน้ารถ ไปหน้ารถเลย6 นาทีกว่าแล้ว เอาละเดิมทั้งลำน็อตไม่มีขยับเลยนะยกเว้นน็อตล้อครับเพราะเปลี่ยนแม็กครับ แจ้งราคาเลยครับไม่เสียเวลาครับ 238,000 บาท 238,000 บาทกำตังมา 14,000 ส่งคำนวณจาก5 ปีนะคันนี้ได้5 ปีนะเพราะรถมันเก่าแล้ว5 ปีนะย้ำนะไม่เหมือนคันอื่นนะ5 ปี เดือนละ 5,155 บาทกำตังมา 14,000 ส่ง5 ปี 5,155 บาทหรือจะซื้อสดก็ 238,000 บาท net net ครับไม่ต้องจ่ายวงจ่ายแวตอะไรเพิ่ม 238,000 บาท net net ครับเบอร์โทรผมคิดว่าคนจะซื้อจริงหาเบอร์ผมโทรไม่ยากครับไม่ต้องขอครับสวัสดีครับ